สวัสดีครับ ผมม่อนหัสวชนนะครับผมตอนนี้ช่อง YouTube Wayufilm Production จะมีการสมัครสมาชิกรายเดือนแล้วนะครับผมโดยจะมีด้วยกัน 3 ระดับ ระดับที่ 1 คือ Economy Class 50 บาทต่อเดือนนะครับผมสามารถรับชมคลิปได้ก่อนใครเลยทีเดียว และระดับที่ 2 นะครับ Business Class นะครับผม 100 บาทต่อเดือน สามารถรับชมคลิปสุดพิเศษที่จะไม่มีใครเห็นนอกจากผู้ที่สมัครสมาชิกระดับนี้นะครับผม และระดับที่ 3 นะครับ First Class สำหรับช่องทางการสมัครนะครับผมสามารถคลิกไปที่ลิงก์ใต้ description นี้ได้เลยนะครับผมและอีกหนึ่งช่องทาง สามารถไปที่หน้าโปรไฟล์ของ YouTube Wayufilm นะครับผมจะอยู่ตรงมุมบนขวานะฮะแล้วก็กดสมัคร ไว้มาสมัครกันเยอะๆนะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย